กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง AndyFreedom นะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาตอบปัญหาคำถามของคนที่ถามเข้ามากันนะครับสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับ เนื้อหาของคลิปในวันนี้ครับก็คือรถ คันไหนบ้างนะครับ รถรุ่นไหนประเภทไหนบ้างที่สามารถ นำมาขับ Grab Car ได้นะครับผมอันนี้ไม่เกี่ยวกับรถเช่านะครับ ไม่เกี่ยวกับ Grab Rental นะก็เป็น Grab Car นะครับ เพราะว่า Grab รถเช่านั้นนะครับ มีอยู่รุ่นเดียวนะครับ นั่นก็คือ Nissan Almera นะครับผมเป็นเครื่อง Eco Car นะครับ แล้วก็เป็น LPG ด้วยนะครับ ใช้สำหรับในการขับรับส่งคนนะ ก่อนชมคลิปนะครับผมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็ Grab Car นะครับ Grab Car สำหรับ Grab Car นั้นนะครับหนึ่งครับเป็น รถที่มี 4 ประตูนะครับผม 4 ที่นั่งนะครับ ก็คือพวกนี้เป็นรถ 4 ประตูนั่นแหละ เครื่องยนต์นะครับก็คือเป็น 1.2 ขึ้นไปเลยเป็น Eco นะครับ เป็น Eco นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Honda Toyota Suzuki นะครับ Kubota อะไรพวกนี้เอ้ยไม่ใช่ละ <laughs> ก็คือเป็นรถแบรนด์รถเก๋งนะครับ ทั่วไปนะครับ เครื่อง 1.2 ขึ้นไป แล้ว ถามว่ารถกระบะได้ไหม ก็ได้นะครับ รถกระบะนะครับ ก็ได้รถแวนก็ได้ครับ แต่ทีนี้ รถประเภทนั้นนะครับ ก็จะแยกในโหมดราคานะครับ หรือว่าฟังก์ชัน ในนั้นก็จะต่างไปอีกนะครับผมอย่างสมมติ รถนะครับ Grab Car ทั่วไปนะครับ ก็จะเป็น 1.2 ถึงประมาณ 1.8 นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ Grab Car นะครับรถ 4 ประตูนะครับรถกระบะก็ได้แต่ต้องเป็น 4 ประตูนะ แล้วทีนี้นะครับก็เป็นเครื่อง 2.0 ขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็น Camry Accord Fortuner อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น ในรถ ของตัวพรีเมียมนะครับผมก็คือเป็น Grab Premium แล้วก็ราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Grab รถที่สามารถนำมาขับได้ ส่วน ในเรื่องของรถกระบะนะครับ CC นี่รู้สึกว่าจัดอยู่ในหมวดของ Grab Car นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นทรงรถกระบะก็จะเป็นพรีเมียมหมดนี่ไม่ใช่นะครับ <laughs> ก็จะมีต่างอยู่บ้างนิดหน่อย เราไม่สามารถเลือกแบบเป็นรถกระบะได้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันแค่ Grab Car กับ Grab Premium อะไรประมาณนี้ครับ มันก็จะมีฟังก์ชันอื่นแยกไปอีกครับ เดี๋ยวเอาไว้ เล่าให้ฟังวันหลังแล้วกันนะครับ ส่วน ปีรถนะครับผมก็คืออายุนะครับ 9 ปีนะครับ
Okay.
นับจากปี นี้สมมติปีนี้ 2020 นะครับ นับย้อนหลังไป 9 ปี รถของคุณอย่างน้อยนะครับ รถต้องเป็นปี 2012 ขึ้นไปนะครับ จะให้ดีก็ต้อง 2013 นะ เพราะว่า 2012 นี้ก็ยังก้ำกึ่งอยู่ อย่างน้อยก็สัก 8 ปีอะผมตีให้นะครับ แต่จริงๆบริษัทตอนแรกเขาให้ 10 ปีนะครับเขาเปลี่ยนใหม่นะครับ มาเป็น 9 ปีแล้วนะครับ ผมก็ รักษามาตรฐาน เพราะว่ารถถ้ารถเก่ามากเงี้ยก็อาจจะเสียได้นะครับเขาก็มองไปถึงจุดนั้นนะครับสำหรับใครนะครับที่กังวลในข้อนี้อยู่นะครับ ก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับว่ารถนะครับก็เป็นจริง ๆ ก็เหมือนได้ทุกรุ่นเลยนะ ได้ทุกรุ่นนะครับ ขออย่างน้อยต้องเป็นรถที่มี CC 1.2 ขึ้นไป ติดแก๊สก็ได้นะครับ น้ำมันก็ได้ อายุรถต้อง 9 ปีนะครับ ก็ประมาณนี้จากหลังจากที่ผมสรุปมาคร่าวๆนะครับ ผมสำหรับใครที่สงสัยข้อนี้อยู่นะ ผมมาตอบให้แล้วนะครับ ผมยังไงก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมส่วนใครที่สงสัยอะไรข้อไหนนะครับ ผม มีข้อมูลอะไรที่หามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์นะครับ มาเล่าให้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ครับผมอเนก กับช่อง AndyFreedom นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย